สวัสดีพวกพี่ๆน้องๆกันทั้งหลายนะ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเออไม่สอนดิ <coughs> ผมจะมาเล่นเกมที่เออนี่นี่เห็นไหมโลกเยอะเลย Spaceflight Simulator นะทุกคนมันเป็นเกมที่ <coughs> อวกาศที่ค่อนข้างที่ที่จะเก่า เก่า แต่ว่าไม่ได้เก่ามากอะไรขนาดนั้นนะ ผมจะมาโชว์การเล่นเกมที่โคตรเท่ของผม นะ ซึ่งเออผมจะเล่นเกมนี้แบบโคตรเท่มากๆเลยนะ เสียงอาจจะขาดขาดให้หายไปบ้างแต่ก็ไม่ต้องสนใจหรอก เนี่ยทุกคนเห็นไหมวงโคจรดวงจันทร์ดาวของผมที่เออ นี่คือแรงถ่วงของโลกนะครับ แล้วก็ ช่างแม่งเลยครับ เนี่ยนี่นี่คือยานผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมจะเริ่มเล่นใหม่เลยนะ แล้วก็โชว์ให้ทุกคนรู้ว่าผมสร้างยานอะไรบ้างนะ นี่คือยานที่ผมใช้ไม่ อ่า นี่คือยานที่ผมใช้นะครับผมซึ่งเออ มันเป็นยานเอ่อยานส่งโรเวอร์นะครับ ซึ่งมันก็เท่นะครับ แต่ว่า เราจะเอามันออก โอเคไหม ผมจะมาสร้างยานนะครับ ภารกิจนี้นั่นก็คือเอ่อ ส่งยานไป เอ่อให้มันดูเท่ๆ เอ่อเราจะมาสร้างยานครับผม ยานนี้จะเป็นเอ่อ แค่หนึ่ง step นะครับ เราจะเอาแค่แปด แปด ความกว้างแปดเมตร ซึ่ง โอ้สภาพแล้วน่าจะ โอ้ยหาความโอ้ยหา เอ่อ ความสวยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นถ้าคุณ เอ่อ ดูช่องผม คุณไม่ต้องคิดถึงความสวยมากแล้วผมเขียนแต่ คิดถึงแต่คุณประโยชน์ของมันนะครับ ซึ่งผมจะทำการทับซ้อน jetpack ไปทั้งหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ เพื่อทำการ เพิ่มพื้นที่ การ ขับนะครับ ซึ่งผมจะทำการเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็ได้แล้วครับผมจรวดทั้งสี่ตัวนะ แล้วก็ปิดเปิดใหม่ แล้วก็เอาไอ้โง่ๆนี่มากั้นไว้เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับผมแล้วก็เอามากั้นไว้อย่างนี้นะ กันกันไว้อย่างนี้ครับผมแล้วก็ เกิดปิดทับแล้วก็เอามันมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลากขยับนะแล้วก็ลองได้ได้ครับผม ถ้าเราเราไปนี้เราคือว่าได้แล้วนะครับผมต่อไปก็ตกแต่งสี ใส่สีนี่เข้าไปแล้วก็ วางก๊อป ปุ๊บไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ต่อไปตัวกระสวยที่สองนะครับผมซึ่งกระสวยที่สองผมจะทำการติดไอ้โง่นี่ไว้นะครับ แล้วก็วางอีกเจ็ตตัวหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้โง่นี่ก็มี jetpack อันนี้อยู่ ซึ่งนี่ก็คือ jetpack ของไอ้โง่สาม step นะครับ แล้วก็ทำการลากไปตรงนี้ เปิดตรงนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ใหม่ ลากไปปุ๊บได้ครับสาม step ต่อไปก็เอ่มหาของมากั้นวางนะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ลากวางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลากวาง ได้แล้ว แล้วก็ใส่สี ใส่สีนะครับ ไม่ใส่สีแล้วมันจะดูไม่สวย นี่ครับ เอา เอา เอาเป็นสีนี้นะ อ่า สดใส สดใสกับผีละ แล้วก็เอามาวางไว้อย่างงี้ โอเคนะ เอามาวางไว้แล้วก็ เอา นี่ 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 ไอ้นี่มา นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ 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 มันคือ นี่ครับผม นี่คือเจ็คนี่ เท่ไหมครับผม มันคือ เอ่อ ที่กรอง เอ่อ คืออะไรวะ ไม่รู้นะ แต่ว่ามันใช้ดีก็เอาไปเลย แล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็ นะ แล้วก็ลากวางเพื่อไม่มันพัง อันนี้ แล้วก็เอาแปดมาอีกอันนะครับ อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ทาสี แล้วก็ต่อไปก็ เฮ้ย ดูยังมันดูสวยอยู่นะ เออ แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น เอ่อ สีนี้น้ำตาล นี้เป็น U แล้วก็ S นะครับผม U โอเคครับ แล้วก็เราได้ตัวกรอบยานมาแล้ว แล้วต่อไปก็ เอ่อกระสวยสุดท้าย เดี๋ยวผมว่าเชื้อเพลิงมันน้อยเกินไป ผมจะซ้อนตรงนี้อีก ซ้อนตรงนี้ โอเค ผมให้เชื้อเพลิงมันดูเยอะนะครับ แล้วก็ซ้อนให้เชื้อเพลิงมันดูดีนะครับ แล้วก็ลดไปนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็ทำเป็นนี้เหมือนเดิมนะผม โอเค พอเชื้อเพลิงมันเยอะต่อไปเราก็จะ เอ่อ เราก็จะทำการ เอ่อ ทำให้มันมีความสามารถในการเป็นจรวดอันสุดท้ายแล้วนะ จรวดสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ชั้นสามชั้น ใส่กดสี แล้วก็ใส่เชื้อเพลิง อันนี้ แล้วก็เป็นจรวดสุดท้ายต้องใส่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ ลากวางต่อไปพอเราได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันจะใช้สองอันไหม อันนี้อันเดียวก็พอมั้ง เออ อันเดียวครับ แล้วก็ไอ้ นี่ แล้วก็เอาไอ้ นี่มากันนะ เอาไอ้สิบ ไปแปดแปดละนี่ ปึ๊บ เพิ่มน้ำเพื่อทำความสวยงามนะครับ แล้วก็ ทำการ คลิกแล้วก็ ติดไปตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ เอามานี่มาติด เรียบร้อยครับผม เราก็ได้มาแล้วก็สวยเอ่อ ก็สวยหนึ่งชั้นนะเป็นเป็นก็สวยหนึ่งชั้นที่เอ่อ ไม่มีหาแมวอะไรนอกจากเอ่อ ความเหี้ยของมันนะครับ ต่อไปก็ ใส่นี้ครับผม นี่สวยฮะสวยแหละ ผมรู้ว่ามันสวยแต่ว่าทุกคนไม่กลับเพราะมันสวยเกินใช่ไหมล่ะ ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่สีแล้วก็ เอาไอ้อันนี้มาครั้งเข้าตรงนี้ แน่แล้วก็เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ เป็นลายนี้ นี่ โอเคผมส่วนเอ่อ ตัวขับเคลื่อนยานนะครับ เราก็จะใช้ไอ้ที่นี่เป็นเอ่อ ฐานยานเป็นตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งไว้ตรงนี้ ไม่ตรงนี้ตรงนี้เออโอเคแล้วก็ลากครับผม ลากตัวยานแล้วก็ แล้วก็ แบบนี้น่าได้แล้วครับผม แล้วเราเนี่ยก็จะทำการไปปล่อย แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเออ ใส่ตัวของ เจ็ค เจ็คตรงนี้ ตรงนี้นี้ให้มันเอ่อ ให้มันสามารถหมุนง่ายนะหมุนง่ายโอเค ใส่ตัวเจ็คเพื่อหมุนง่ายนะครับ ไม่สิมันคือ ที่ปรับขนาดความหมุน และต่อไปก็เอ่อ เอาไอ้นี่ครับมาติดไว้ตรงนี้เพื่อเหมือนเดิมครับผม ให้มันสามารถหมุนง่ายหน่อย เอามาติดไว้นะครับ แล้วก็ ติดตรงนี้นะครับเอียงออกมาแล้วก็ติดตรงนี้ เกลียวแล้วก็ แล้วก็เรียบร้อยครับผมนะ ก็ เราก็สร้างแท่งยานโง่ๆนี้ได้แล้วแล้วก็เริ่มไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ต่อไปคือ เราจะทำการเอายานเปรตนี่ นะครับผม แม่งเอ้ยกูดีดมา เออ ไม่ต้องสนใจเสียงที่แปลกไปนะ พอดีเมื่อกี้ ผมดีดไม้ด้วยความเร็วสูงนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะมา เอิ่มขึ้นบินกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค โอเคครับผม ต่อไปก็เริ่มการจุด การจุดระเบิดนะครับ การจุดระเบิดตัวเจ็คนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ แล้วก็เริ่ม ไปแล้วผมโว้ ตอนนี้ผมจรวดนะก็ได้ทำการขึ้นมาด้วยตัวรถไฟที่ ดีมากๆผมส่วนนั่นก็คือจรวดโง่ๆที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ความร้อนบูสเจ็ตก็ไปแล้วเจ็ดพันนะครับผมก็ ภารกิจนี้คือเอ่อ โคจรรอบโลกแล้วก็กลับมา โง่ๆนะครับ ก็ขึ้นไปบินแบบโง่ๆเอ่อเล่นนะครับ ผมยังมีเอ่อจรวดของ SpaceX อีกอีกนะครับผมแต่ว่านี่คือคลิป ไม่ได้เอามาเยอะอะไรขนาดนั้น ก็เอ็นเอเอ็นก่อนนะผมแล้วก็ โอเค พอเชื้อเพลิงหมดแล้วก็ ใช้ไอ้ตัวจริงนี้ครับเพื่อการ เบรก เบรกด้วยความเร็วสูงเลยนะครับผม เบรกแล้วก็ถอดกรวด ถอดกระสวยนี้ออกแล้วก็ใช้กระสวยนี้ในการ จุดจรวดเจ็คอันต่อไปนะครับซึ่งเชื้อเพลิงจรวดนี้ก็ น่าจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ทิ้งจรวดโง่ๆนะลงไปนะแล้วก็ทำการไปทางนี้ครับ กดเร่งสปีดไปเลยนะครับผมนะ เพราะว่าเราจะถึงตรงนี้ก่อนแน่เลยครับผม เพราะว่าจรวดเราน่าจะตกนะครับไม่โอเคโอเคผมเจอวิธีอะ โอเค เมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเอ่อ เอียงมาตาทางนี้นิดนึงนะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบ เชิงกลยุทธ์ แล้วก็เอียงเพิ่มขนาดเพิ่ม ให้มันสามารถโคจรรอบโลกได้นะครับ แล้วก็โค้งเอาโค้ง โค้งสามร้อยสิบองศาแล้วก็หมุนนะผมตอนนี้เชื้อเพลิงหมดแล้วกลับมาแล้วแล้วก็ ปลดเชื้อเพลิงที่เหลือนะครับแล้วก็ใช้แค่นี้นะครับ จุดเชื้อเพลิงอันสุดท้ายอันเหลือที่เหลืออันน้อยนิดนะครับ การโคจรรอบโลกนะครับผมแล้วก็ได้แล้วผม นี่เราก็สามารถโคจรรอบโลกได้แล้วนะครับผมนะก็ แสดงความดีใจนะครับเออไปแล้วไป ไปแล้ว